สวัสดีครับสวัสดีครับผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับคลิปนี้แซมจะมาแนะนำรีโวสมาร์ทแคปสีส้มราคาน่าสนใจนะครับจากคลิปที่แล้วที่แนะนำไป2คันติดจองไปแล้วนะครับแซมเลยมาแนะนำคันนี้เพิ่มเติมนะครับผมปี1 9นะครับเลขไมก9หม่ราคาไปก่อนเลยครับ2 0 0แสน 6 9 0 0 0บาทนะครับเป็นหน้าแซด้วยนะครับหน้าแซตอีด e ิชันแต่รถเป็นสีส้มนะครับขอคนที่เข้าใจและรับได้นะครับรถเป็นสีส้มลงเล่มสีส้มนะครับนี่นะสีส้มเลยนะแจ้งก่อนเลยครับคันนี้มีตำหนิคือมีการแกะฝากระโปรงมาทำสีแล้วนะครับแจ้งก่อนเลยนะครับ ใหได้ชัดเจนกันนี่แกะมานะครับแต่แต่ฝากระโปรงยังเป็นฝาเดิมเดิมของทางโตโยต้านะครับฝาเดิมเดิมอยู่เนี่ยนะตัวาตากไก่ก็ยังอยู่เนี่ยอาร์ตสติ๊กเกอร์ฝาเดิมของเขาอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมตรงจะชัดเจนนะครับแต่มันแกะฝามาแต่ว่าข้างแก้มอะไรต่างๆเนี่ยเดิมนะครับเนี่ย แก้มเดิมคานจะเป็นสีขาวนะครับจริงๆรถมันเป็นสีขาวเลยว่าตัวหน่วยงานนี้คือเป็นหน่วยงานสีส้มก็เลยทาเป็นสีส้มนะครับเรื่องก็สีส้มเนี่ยมาร์กต่างๆมาร์กเดิมเห็นไหมมาร์กอะไรต่างๆเดิมๆเลยอ่าชัดเจนนะขนัดดำเนี่ยดูมาร์กมอน้ำโตต้าเดิมนะครับต่างๆแอลนะครับน,นี่เนี่ยเพศสวยอยู่ยเลยเห็นไหม นะครับสติกเกอร์มอกอะไรต่างๆสวยนะครับคานสวยนะครับแค่ฝาเท่านั้นนะครับผมมอน้ำก็เดิมๆของเขาอยู่นะครับปิดก่อนหน้าแซร็จด้วยนะครับหรือว่าหน้าล็อกโคปีหนึ่งเก้าด้วยนะครับผม ในส่วนของริ้วรอยนี่เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับผมจะมีแก้มหน้าขวานะครับรอยเบียดมาเก็บงานให้ยางกูดเยียนะครับปียี่สิบสี่นะครับยางกูดเยปียี่สิบสี่กระจกข้างโครเมียมมือเปิดเป็นสีดําสนิทนะครับพับไฟฟ้าด้วยนะเนี่ยกระจกมองข้างขับไฟฟ้าเปิดก่อนเนี่ยขับไฟฟ้าด้วยปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้ากุญแจรีโมทหนึ่งดอกรีโมทสองดอกนะ เลขไม้เก้าหมื่นแปดโอ้เลขไม้ไม่ถึงแสนเลยนะครับาขาคันเร่งสวยงามอยู่เลยเห็นไหมไม่มีสนิมนะครับมุดกันล่างเลยไม่สนิมนะไม่สนิมนะล่างสวยนะครับสมาร์ทแคปนะซอกสวยงามอยู่เลยนี่ซอกสวยนะครับสติกเกอร์เตือนหนีประตูสวยนะครับดึงเนี้ย มาร์กเลิสวยอยู่เลยอ่ดูสวยนะครับแก้มก็สวยนะครับแล้วก็ในส่วนของบนหลังคาบนแครดี้บอยก็จะมีเนี่ไว้สำหรับพาดบันไดก็ให้ไปตามนี้นะครับให้ตามนี้เลยเนี่ยมันจะยึดกับไม่ได้เจาะตัวถังนะยึดกับตัวหลังคาเนี่ยของแครดี้บอยเนี่ยยึดไปอย่างเงี้ยนะครับผม เกียร์เดินหน้า6สปีดด้วยนะไม่ธรรมดานะครับมาตรฐานอันนี้มาตรฐานเลยนะครับแอร์แบ็คู่นะมาไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่ามีมาร์กอยู่เนี่ยมีมาร์กอยู่นะลองมาดูนะกระบะท้ายเดิมสวยมากคัสซีนะคัสซีสวยนะสวยนะดูคัสซีสวยไม่สนิมนะครับ ด้านท้ายฝาท้ายจะเป็นฝาสีดำนะครับไม่ได้สีส้มนะไอตรงนี้คือสติกเกอร์เนี่ยคือสติกเกอร์อันนี้คือสีฝาท้ายจะเป็นสีดำนะเดี๋ยวลอกออกให้นะ,ะดูแครีบอยบ้างโอ้แครีบอยสวยนะครับกล่องเครื่องมือก็ให้ไปตามนี้นะไม่แกะไม่แคะนะครับให้ตามนี้นะไม่ถอดของอมาร์คสวยเห็นไหม 4R สวยมากนะครับอีกฝั่งนึงม่องเป็น 4L นี่มากสวยนะค่อนข้างสมบูรณ์นะครับด้านท้ายนะูคับสีเนี่ยสวยนะยางปี24ต่างหากโอ้ยางใหม่ก็เนี่ยเนี่ยมาร์กจากโรงงานอยู่นะอาจจะมองไม่ชัดนะครับมาร์กจากโรงงานอยู่ ดูซอกสวยนะครับซอกสวยสติกเกอร์เนี่ยสวยนะครับนี่อสวยงามเลยนะครับอ่ะสวยนะมาดูสำเนาเล่มน,นิดนึงปีหนึ่งเก้าครับผมจดแบบบรรทุกแบบมีหลังคานะครับ โตโยต้านะครับผมสีสำคัญนะครับก็คือสีส้มนะสีส้มนะครับผมคันนี้แคปิตอนเหมือนเดิมนะครับก็มาตรฐานแอร์แบ็คู่อะไรต่างๆนะครับผมใครสนใจก็รีบเลยนะครับไปไวแน่นอนรับรองครับผมสองคันที่แล้วไปแล้วนะครับที่แนะนำนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่แซมแนะนำนะครับผมปีสิบเก้าเลขไม่เก้าหมื่นแปดราคาสองแสนหกหมื่นเก้านะครับ เราก็จะมีอีกคันหนึ่งแต่แซงไม่ได้เบิกกุญแจมานะอีกคันหนึ่งไม่แสนสี่เนี่ยสองคันนี้ติดจองไปแล้วไม่แปดหมื่นกับเก้าหมื่นไปแล้วนะครับลูกค้าซื้อรวดเดียวเลยนะนู่นคันนี้นครับอีกคันนี้ครับคันนี้ไม่แสนสี่นะอีกคันหนึ่งแต่ถ้าไม่แสนสี่จะราคาถูกกว่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับราคาสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับจะถูกกว่าหนึ่งหมื่นบาทนะ เป็นคันนี้นะครับนี่นะสองคันสุดท้ายนะครับผมหน้า Z-Edition นะครับผมปี1 9นะครับราคาสบายกระเป๋าน่าดูเชียนะครับส่วนสีก็ลูกค้าหรือเพื่อนๆพิจารณากันดูอีกทีนึงนะครับลดลงเป็นสีส้มนะครับใครชอบใครสนใจทักมาเลยด่วนๆนะครับผมไปแน่นอนนะครับราคาอย่างนี้นะครับ เบอร์โทรแซมเบอร์เดิมนะครับ063543692นะครับเบอร์เดิมเลยอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมาให้ดูด้านข้างก่อนสวยนี่ลอกสติกเกอร์ให้จัดการให้นะครับผมเบอร์เดิมนะ063543692นะครับ063543692ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ